ลากับสองพ่อลูก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองพ่อลูกคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมชายป่า พวกเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ขยันทำมาหากิน และมีราแสนรักตัวหนึ่ง เจ้าราตัวนี้ช่วยขนของ ทำไร่ ทำนา และเป็นเพื่อนเล่นของเด็กๆในหมู่บ้าน วันหนึ่ง พ่อกับลูกชายตั้งใจจะพาลาไปขายในตลาดเมืองใหญ่ เพื่อหาเงินมาซื้อข้าวของจำเป็นเข้าบ้าน พ่อลูกจึงพาลาเดินไปตามถนนสายยาว ผ่านหมู่บ้านต่างๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ระหว่างทางพวกเขาเดินลากจูงราไป จนมีชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นเข้าก็พูดว่า โธ่เอ้ย มีลากลับไม่ขี่ให้มันช่วย จะเดินให้เหนื่อยทำไมกัน พ่อลูกได้ยินก็คิดตาม พ่อตัดสินใจให้ลูกชายขึ้นขี่ลา ส่วนตนเองก็เดินจูงต่อไป เดินไปอีกหน่อย มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งเดินสวนมา พอเห็นเขาก็ตะโกนว่า ดูสิ ดูสิ ลูกชายตัวแค่นี้กลับให้พ่อเดิน เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักเกรงใจผู้ใหญ่เลย ลูกชายได้ยินก็น่าเสีย รีบลงจากหลังลา แล้วบอกให้พ่อขึ้นขี่แทน คราวนี้พ่อลูกสลับกัน พ่อขี่ลา ลูกชายเดินข้างๆ เดินไปอีกหน่อยก็มีคนเดินผ่านมาอีก แล้ววิจารณ์ว่า คนเป็นพ่อช่างใจร้าย ให้ลูกเดินลำบากอยู่ข้างทาง แต่ตัวเองกลับนั่งสบายอยู่บนหลังลา พ่อลูกได้ยินแล้วก็รู้สึกอับอาย ตกลงกันว่าครั้งนี้ทั้งพ่อและลูกจะขี่เจ้าลาด้วยกันไปเลย พ่อไม่ให้ใครว่าได้อีก แต่พอขี่ไปได้ไม่ไกล ก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่ง เห็นเข้าก็วิจารณ์ว่า โถโถโถ คนใจดำขี่ลากันสองคนแบบนี้ ไม่สงสารมันบ้างเลยหรือ ตัวเล็กๆต้องแบกคนสองคนจนหลังเอน พอลูกตกใจรีบลงจากหลังลาอีกครั้ง ต่างคนต่างมองหน้ากัน แล้วนั่งถอดหายใจ สุดท้ายพ่อลูกก็ตัดสินใจช่วยกันมัดขาเจ้าลา แล้วแบกลาขึ้นไหล่ทั้งสองคน แล้วเดินหอบหอบแหบๆเข้าเมือง ผู้คนในตลาดพากันเห็นเข้าก็พากันหัวเราะและพูดว่า นี่มันคนโง่หรือเปล่า ลาเอาไว้ขี่กลับมาแบกมันแทน เสียงหัวเราะดังลั่นตลาด พ่อลูกได้สติรีบปล่อยเจ้าลาลงแล้วพากันนั่งพักเหนื่อย พ่อลูกจึงพูดกันว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ทำตามใจปากใครอีกแล้ว เพราะไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็จะมีคนพูดไปต่างๆนานา ทำตามใจตนเองและสิ่งที่เหมาะสมที่สุดเถิด จากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็เดินจูงลาไปอย่างมีความสุข ไม่สนคำพูดของใครอีกเลย แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้หมด จงทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดสำหรับตนเอง อย่าหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นมากเกินไป เพราะสุดท้ายคนที่รู้ดีที่สุดว่าควรทำอะไรคือตัวของเราเอง จบบริบูรณ์